ครับอยากเห็นอยากเห็นแฟนเพลงผมกับ ผมกับนี้ได้เสียงให้เจ้านะพี่น้องนะล่องเทียก็ได้บอกก็เห็นหน้าเห็นอย่างให้เจ้าเด้นะครับถามซื้อเขาเจ้าก็บอกใครบอกซื้อดีถามเบอร์โทรก็บอกใครบอกใครหยังไปดอกนะครับแต่ว่าคันพี่น้องทางไกลทางหยังมาคันกับขึ้นห้านร้องเพลงกับควักคางทางด้านนั้นนะครับเนาะให้ร้องผู้ละเพลงไปนะครับพี่น้องครับว่าหันหลายคนอยากเห็นเบ้ากับปนาดอยู่ดิแต่ว่าจังน้อยก่อนได้พี่น้องเด้อให้เราพักผ่อนก่อนนะครับช่วงนี้นะครับผมจะให้ท่านด้านเบ้าเนตนะครับผู้ที่ แฟนเพลงหูจักกันดีนะครับเพิ่นเป็นเทิงเบ้าเนกเป็นเทิงเบ้าแดคูลานะครับมาเป็นพิธีกรขั้นตอนการต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้นะครับลำวงจากทางด้านช่อชนชมนะครับจากพี่น้องทางโน้นศึกษาเดินทางมาฮอดทางด้านหน้าเวทีเขาแล้วคือกันพร้อมที่จะแสดงพี่น้องเมืองนะครับหมอลำจากทางด้าน ยอดชายน้อยนะครับกามาฮอดคือกันพี่สมัยน้อยเพชรใจดำเมื่อนี้นะครับพี่น้องครับขาดบ่ได้อีหลีนะครับขาดงานนี้บ่ได้อีหลีก็คือท่านอดีต นายกสมเด็จปทุมชัยหรือว่าสมเด็จรถดีเซลนะครับร่วมบริจาคผ้าป่าน้ำอีกห้าร้อยบาทนะครับเมื่อนี้พ่อกับพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป่าเมียนะครับ เออเอาขอเชิญมาเนี่ยนะครับมาขั้นตอนวิธีการนะครับ ขั้นตอนวิธีการเฮ้าไม่อย่างแน่ขอเชิญมาเนี่ยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะน้อยกะตีให้ทั้งด้าน ประธานอุปถัมภ์นะครับของรายการลูกทุ่งบันเทิงนะครับท่านอาจารย์ไพบูลย์สุมนอกนะครับนำต้นผ้าป่ามาจำนวนเงินผู้เดียวพนะ สี่พัน บาทเลยมาสันว่าเมียบ่เกี่ยวนะครับเมียต่างหากคุณเกียรติด้วยกับทีมงานต่างหากนะครับจะพออาจารย์ไพบูลย์นี่ กีบนี่ก็ต่างหากด้วยกันนะครับ ดังพี่น้องครับนางที่ทั้งพูดว่าขึ้นห้านพนะนางความพวงมาไล่ยิ้มเพิ่มเพิ่มอยู่พอแล้วนะครับท่านอาจารย์ ไพบูลย์สุมนนอกเนาะ ต่อไปผมมอบไม่ให้ท่านนันเบ้าเนก็แล้วกันนะพี่น้อง
ขอบคุณสำหรับเบากล้วยครับ พี่น้องครับกับสวัสดีครับพี่น้องครับก็ช่วงนี้ ด้วยความจำเป็นที่ดีเบาเด็กบ่คอยได้เขารายการครับช่วงนี้ติดอบรมเสาร์อาทิตย์ โอ้ยจะว่าอยากจังเลยแล้วนะพี่น้องเนาะแต่ว่าขอบคุณครับช่วงนี้พี่น้องครับรับไอติมไดเดอร์ จากน้องสาวน่ารักมากๆครับจากเจ็ดศูนย์หนึ่งบัตรบุงคา ยายนางนะครับยายนางแม่นางเอื้อยนางน้องนาง หรือเจ็ดศูนย์หนึ่งครับเป็นไอติมไอติมรับได้นะพี่น้องเด้อพี่น้องขันดังคนนี้ไม่พบมาเสิร์ฟดิพี่น้องไปรับได้ครับอยู่หน้าห้องทรงเฮากันแล้วกันครับ อขอนำเรียนคร่าวๆเบรกช่วงนี้ให้นักดนตรีเฮาได้พักผ่อนแดนเซอร์เฮาก็ได้พักผ่อนสักนิดนึง ก็ประมาณห้าโมงครึ่งตอนนี้พระคุณเจ้าเพิ่นกำลัง บอกง่ายๆซะครับเพิ่น นิมนต์เพิ่นมาสันเพลแบบกินข้าวปลาครับ ขันบ่จะเป็นบ่อยากเอาซ่อนให้เพิ่นเพิ่นละอยากเอาใบแก่เฮานี่แหมใบบักม่วงน้ำยำโทน้ำทาเฮานี่แหมแต่ว่าก็คิดบ่ได้ดอกพี่น้อง ขาดตกบกพร่องหมองใดมื้อเช้าก็มาซอยกันเฮ็ดอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวอยู่ในกิน นะครับก็มาซอยกันแต่ว่าพี่น้องเก้าอี้ ไปขนมาว่าสองร้อยตัว เบิ้งไปเบิ้งมาแล้วผมว่าผมเริ่มเดือดร้อนแล้วล่ะ เอ่อรถปิกอัพคันไหนว่างบอกเด้อ บ่าวกล้วย ปิกอัพคันไหนว่างที่พาไปเอาเก้าอี้จากวัดป่าสโมสรเข้ามาเพิ่มเติมให้พี่น้องได้นั่ง เพราะว่าช่วงบ่ายนี่ จักเข่าสิกินหรือบ่กินดอก ล่มโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งให้พี่น้องได้ชม ด้านเวที บ้านไหนคันประกาศซื้อช่วงบ่าย บ่ขึ้นลอกปรับยี่สิบบาทครับหมู่บ้านนั่นเหมือนหมู่บ้านปรับยี่สิบบาท บาทถ้าตัวหมู่เก้าขันมามีตัวแทนขันมาลอกกับปรับยี่สิบบาท เพราะฉะนั้นว่าช่วงช่วงนี้ขอขอสำรองเก้าอี้เดี๋ยวจะพารถเข้าไปเอาเก้าอี้ เห็นพี่น้องยืนนะพี่น้อง ตอนนี้แฟนเพลงเข้ามานี่ ถ้าเดี๋ยวดูความรู้สึกของผมเนี่ยว่ายังไม่ถึงครึ่ง แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่บ้านใกล้ชิดติดกันครับเห็นพี่น้องมาแล้วพี่น้องยืน แล้วพี่น้องโอมีเก้าอี้นั่งกับเข่ากับน้ำเขาก็มีอยู่จักจิเสิร์ฟมองได้พนะมูไฟครัวก็ได้เห็นพี่น้องยืนบ่มีโต๊ะนั่งเอาโต๊ะมาไว้สิบสิบโต๊ะกลมแล้วก็หาโต๊ะขาว เห็นพี่น้องเลยจักเอาสิแล้วพี่น้องเนาะขันบ่ได้อยู่กินข้าวกินปลาพี่น้องถือจานกับซ้อน ไปตักข้าวตักหาดแบบบุฟเฟ่เอาโลด กะจักสิว่าจังไหนจักสบายห้ามจม ผมสิไปจอบฟังอยู่หน้าโรงเรียนผมอยู่พี่น้องบ่ได้จมบ่บ่ได้กินข้าววาย กระบอกแล้วตัวว่าให้ถือจานกับซ้อนไปตักข้าวแล้วก็เอา แบบบุฟเฟ่ต์พี่น้องเนาะเอาง่ายๆซะเพราะว่าทีมงานเฮาก็ บ่บ่หลายคนบุรีก็หมดซื้อโรเซลช่วงช่วงเศร้าเนี่ย ก็ถือว่าบ้าไปโทษเนาะตอนนี้พระเพิ่นกับสันเพชรเนาะ ก็สักครู่นึงก็พี่น้องจะมาเรื่อยๆ เอาเทสก่อนเทสก่อน แล้วก็ ใจจริงแล้วอยากให้อยากให้ทีมงานเฮาบ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์บ่ว่าจะเป็นท่าพี่น้องบ้านขวาเฮาได้มวลซื้อโฮเซล ผมก็พยายามทวงเวลาอยู่ให้รอดแดดมันเหมือนจากเทิงเวทีนะ คันว่าพี่น้องเก่งพี่น้องขึ้นมาเต้นน้ำโลดย่ำฟรีบาร์ อ่ามีรอบเหมาบ่เสก มีเหมาบ่ ไปบ่มีมีการเหมาพี่อย่างบ่เรื่องไปเรื่อยๆ บ่มีเหมา เออ่าอ่าโอเคเนาะ เอาพี่น้องใส่ตัวเองเด้ออย่าไปทางกลัวเฮาพุ่นละจนในพระเพิ่นสันแล้วเฮาก็สบายสบายเลยพี่น้องเอ่อบางทีอาจจะต้อนรับกันบ่ทั่วบ่ถึงกันแล้วกันครับเอ้าตอนนี้บ่ได้ฝากไปทางเวทีกลางเฮาก็แล้วกันครับด้วยอดีตมู่ใดหน่อยมาเนี่ยเสก รวมดาวเอาเชิญครับเอาพี่น้องครับบ่ได้ขอไปต้อนรับพี่น้องบาทอ่อน ช่วงนี้ขอ ลงเวทีจักข้าวหนึ่งรับพี่น้องครับ
ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับผมบาวไพฑูรย์นะครับตำสะดุดอีกแล้วนะครับสวัสดีพี่น้องอยู่ร้านเพื่อนตรงนี้นะครับนับได้ประมาณขาดหมื่นอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่านะครับประมาณ เก้าพันเก้าร้อย กว่าคนนะครับและก็สวัสดีพี่น้องทางบ้านนะครับที่ติดตาม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์และก็สวัสดีพี่น้องที่ติดตามผ่านเว็บไซต์นะครับแดนน้ำเรดิโอ ดอท คอม นะครับแดนน้ำเรดิโอ ดอท คอม เด้อพี่น้องครับผู้ใดที่มาเที่ยวงานมื้อนี้แล้วนะครับกลับไปบ้านนะครับ วันธรรมดาอยากเบิ้ง ดีเจทุกท่านจะรายการนะครับไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แดนน้ำเรดิโอ ดอท คอม นะครับหรือว่าพิมพ์คำว่าแดนน้ำถิ่นปลานะครับก็ขอสวัสดีพี่น้องอีกชื่อหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับหลายๆพี่น้องมาจากร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับมาถึงตรงนี้ขอนำเรียนคร่าวๆกันแล้วกันนะครับอาหารเฮาอยู่ทางสุ่มทางพีนะครับด้วยดีเจเฮามีประมาณสี่หาคนนะครับ ดูแลพอทั่วถึงพี่น้องทุกท่านที่มาเมื่อนี้ก็เป็นเจ้าภาพซอยกันแล้วกันนะครับน้ำดื่มอยู่ทางนี้นะครับอยู่ในถังถามว่าออกมานี่กินบ่หมดนะครับบ่หมดข้าวปุ้นนะครับลาบหมูลาบหมูอยู่ทางอาหารเด้อนะครับแต่ว่าตอนนี้ทางพระคุณเจ้ากำลังสั่นอาหารอยู่เวทีตรงนี้คงจะทำการแสดงต่อไปนะครับเดี๋ยวคงจะ ปล่อยทีมงานเฮ้าแสดงไปนะครับนำเรียนพี่น้องอีกทีนึงตอนนี้นนท์พลเยี่ยมเดินทางมาถึงตรงนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจักน้อยนนท์พลเยี่ยมขึ้นมากอ่ะคงจะจะได้เจอกันนะครับกับนนท์พลเยี่ยมแล้วก็ท่านผู้ศิวิไลนะครับกำลังเดินทางมา หาเบิ้งกันได้พี่น้องครับนนท์พลเยี่ยมอยู่มุมไหนแต่ว่านนท์พลเยี่ยมมาแล้วนะครับโทรศัพท์มาบอกแล้วว่าอยู่ในงานนี่แหละนะครับคงจะได้พอกันและก็ท่าน หมอลำลืมซื้อแล้วพี่สมัย
อ่า เพชรลมโชค
เพชรลมโชยแล้วก็
ยอดชายเจริญศรี
ยอดชายเจริญศิลป์ตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่ทางอาคารนั่งพุ่นนะครับมาแน่นอน
แล้วก็น้องแหม่มครับ
น้องแมม
น้องน้องธัญญาสยามครับ
ธัญญาอาสยามนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ทีมงานเอ่อทางไหน
ชวนชม
ชวนชมนะครับชวนชม เอ่อเดี๋ยวเจ้าน้อยเชิญชวนชมขึ้นเวทีกันแล้วกันผมนำเรียนยังสี่กันแล้วกันนะครับในช่วงนี้เฮ้าจัดเวทีบ่พร้อมนะครับขอเรียนเชิญผาป้าทุกต้นนะครับที่ต้องการมอบนะครับเชิญ
ครับผม
ถือต้นดอกเงินมามอบถึงเวทีเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการรับเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปนะครับ นำเรียนอีกทีหนึ่ง
เชิญพระป่าของค่ารวมดาวครับ
ผาป้าทุกคณะนะครับเอาเอาต้นดอกเงินมามอบถึงเวทีเลยนะครับจะได้เพื่อเป็นการ
แมนครับ
ประหยัดและก็ผ่าเวลาช่วงนี้นะครับช่วงนี้ชอชวนชมพร้อมไปแต่พร้อมแล้วก็เพิ่งบนเวทีเลยนะครับ
ครับช่วงนี้พี่น้องครับขอสายผ้าป่าแต่ละสายเด้อครับขึ้นมอบไปที่แล้วเปลี่ยนรถเลี้ยวเด้อเพียงเนาะ อ่าพี่น้องครับอ่า
อาผาป้านะครับทุกเวทีตากลองพร้อมนะครับเดี๋ยวเฮาคงจะได้สนุกสนานกันไปนะครับ
แมน ครับผม
เอ่อ หลังเวทีนี่ผมได้พร้อมจะแสดงไปเนี่ย
ครับมอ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 บครับ
อามอบก่อนอ่าอ่าเอาท่านกล้วยครับขึ้นบนเวทีเดี๋ยวช่วงนี้เป็นพิธีมอบต้นดอกเงินนะครับเพื่อจะไม่ได้เป็นภาระของแต่ละกลุ่มนะครับที่มานะครับจะได้มอบแล้วก็จะได้ไปกินข้าวกินน้ำสนุกสนานกันไปเลยนะครับ เออผมรับก็ได้เดี๋ยวตากล้องตรงนี้
พี่น้องครับนี่คือเบ้ากับปนานะครับขอขึ้นขึ้นตั้งหันนะให้พี่น้องเห็นหนากันคักเนี่ยนะครับนำต้นดอกเงินมาขึ้นห้านได้ขึ้นห้านไหม
ครับผมครับผม เอาเอาเชิญเชิญข้างหน้านี่ครับมันมันนั่นไรพอดีมันบังเสานะมันถ่ายรูปก็ได้
นี่คือต้นต้นดอกเงินนะครับเป็นต้นดอกไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ทิ่มใต้หินหินกระมุนทิ่มใต้น้ำน้ำกระแตกนะครับ
อ่านี่ตรงนี้นั่น โอ้
จากพี่น้องทางบ้านโน้นขวาว สาวหน่อยโน้นขวาวครับเอา ตบมือเจ้าบาทนะครับพี่น้องครับร่วมดาวสาวโน้นขวาว
ขอบคุณมากนะครับ
เทิงน้ำผาปลามาซอยเทิงน้ำเอาห่านมาให้
เจ้าหน้าที่รับต้นผ้าป่าโดยครับ
นะครับเทิงน้ำระบบมาพอ
เอาต่อไปครับท่านต่อไป
ต่อไปนะครับดีเจเบ้ากับปนาพี่น้องบ่แค่หนานะครับนี่นี่แหละครับผู้เสียได้ไล่นะครับดูรอๆนะครับเสียเด็กของชัยยมพู่พี่น้องครับปานนี้ขันผมบอกคนสี่คนเสียบ่เสียเด้ นี่แม่นที่แม่นตัวปอบตีดีเจกล้วยพันให้เบ้าเพิ่งได้ไปยังมาสั่นพี่น้องเอามอบมอบมอบป้าป้าก่อนจังไปทางไว้ถืออยู่มอบป้าก่อน เออมอบป้าป้าส่วนส่วนเจ้าบาทนะครับพี่น้องครับนี่คือหัวจิตหัวใจจากทีมงาน ทางพี่น้องดงคุยโคกสง่าโคกกอง ต่อไปนะครับทีมงานลำวงของชวนชมนะครับช่อชวนชมพี่น้องทางนู้นศึกษา
ต่อผู้ใดอันนี้ผู้ใดครับ
โอ้อันนี้ อันนี้เป็น สาวท่องท่องกวาวนะครับ
สาวทองกวาว
ท่องกวาว
ครับขอบคุณหลายๆครับ
คนสวยเสียงหวานนะพี่น้องคนคนนี้
อันนี้เป็นทีมผาป้าจาก
อันนี้ทีมงานจากทีมงานช่อชวนชมบ้านโนนศึกษานะครับโดยการนำมาของ คุณพ่อประดิษฐ์ อาจอำนวยนะครับพ่อผู้ใหญ่บ้านโนนศึกษา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันเดี๋ยวนั่งล่ำมันจะพ้นกับมันนี่ นั่งล่ำมายี่สิบคาดว่าเป็นลำวงที่มีชื่อเสียงดังทางจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ มาก็เจ้ากับบาซาบาลือช่วงนี้งานก็เตรียมบนเนาะท่านเนาะ จะเลยก็ต้องทางร้อยสามจุดเจ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์ทางทาตูมเขาก็ขอขอบคุณหลายๆที่ท่านนั้นท่านพ่อผู้ใหญ่นะครับได้เห็นคนสำคัญกับป้าป้าเฮานำมาซอยมายังกามียังกาให้ทางร้อยสามมารับใส่กับยินดีนะครับ ต่อไปนะครับพี่น้องทดสอบนโยบายได้ไปอย่างนะครับ ต่อไปนะครับนี่คือเบ้ากับปนา รายการช่วงเที่ยง เพลงเก่า เล่าสิว่าใครรับสายหนาไม่ คันสวัสดีแล้วคือแล้วเลย นะครับเอกลักษณ์ของเราก็คือเพลงเก่าเพลงเดิมนะครับต้นฉบับจะมาเปิดพี่น้องฟังตบมือให้พี่น้องเจ้าบ่าวได้ไหมครับ
ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับ โอ้ยดีใจหลายครับกันไม่เห็นหน้าพ่อแม่พี่น้อง
มันมัน
ที่มาร่วมในงานน่ะนะครับ
ว่ากับพนามันก็คือเจ้าเด็กก้อนที่ว่าจะต้องมีก่อนก่อนไหมเออพี่ก่อนเนาะเอาก่อนก่อนตัวจะคือเจ้าเนี่ย เอาก่อนเอา
โอ้ เอาก่อนที่บอกครับ
ก่อนจังน้อยจะคือ
เอาอ่อนพ่อเอาไว้ครับเนาะคือเก่าแหละของแท้แหละครับอยู่นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงคือบ้าวกัมปนาทนะครับเมื่อนี้ก็ ตั้งใจมาพ่อกับแฟนเพลงนะครับ บางคนก็ว่าบ้าวกัมปนาทคือบ่รับ ทางหนาไม่เนาะเพิ่นว่านะครับ ก็ต้องขออภัยหลายนะครับเพราะว่ากันเว้าแล้วก็ ทางสปอนเซอร์นะครับตัวของผมนี่สปอนเซอร์เพิ่นว่าเอาลังไม้ก็ได้เพิ่นว่าสั้นเพราะว่าสปอนเซอร์เป็นเพิ่นเป็นผู้จ้างเขานะครับก็เลย ว่าเป็นว่าทายเย่ทานันทานี่หรอกครับหากแฟนเพลงสูงคนนั่นแหละครับท่านพี่น้องผู้ที่ติดตามฟังรายการเพลงดังในอดีตบ่ายโมงฮอดบ่ายสองโมงของบ่าวกัมปนาทครับนี่แหละครับเห็นหน้าเห็นตาแล้วนะครับบ่าวกัมปนาทผู้ที่ได้ไทยปีหูเล่นดอกยาใหญ่ว่าว่าสร้างยางว่างามครับขันมาผาป้าที่กับพันท้ายพันท้ายพี่น้องข้าเจ้าของเสียละครับคนเชียร์ไล่ไทยเป้นะครับพ่อรอทอบ้าวกล้วย ครับกันรอแล้วก็ได้เนาะ
ครับผม
คันคันพี่น้องเห็นหน้าเห็นตาแล้วครับ มืออื่นนะครับวันจันทร์กับโทรมาหาได้เด้อล่ะครับ พี่น้องถ้ามันขวามากวะครับยกมือนะครับนี่
พี่น้องบ้านขวาวครับพี่น้องตำบลขวาว
ถ้ามันขวามากวะครับ
ขอเสียงพี่น้องตำบลขวาวหน่อยครับ พี่น้องใจดำกำลังมานะครับ
ครับก็ โอ้ยุ่ยไกลครับยุ่ยไกลนะครับเอาเข้ามาทางในพี่เด้อพี่น้องบ้านขวาวพี่น้องข้างนอนแดงมากวะครับ ยกมือนะครับ
พี่น้องโน้นแดงพี่น้องโน้นแดง อ่าโอเค
ครับมาขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องทั้งนนแดงครับที่ยกมือผู้เดียวครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาไรไปมันสิหลายมันสิหลายตำบล
ครับครับหลายตำบล
เอาเอาพี่น้องพี่น้องกาฬสินธุ์ครับพี่น้องกาฬสินธุ์เอาเป็นจังหวัดเลย
ตำบลละ ครับ ครับ มือเลยครับผมยกมือเลยครับครับ
เสียงสนีบ่ปันไหนบ่เป็นตะสดิงปันไหน
หน่อยหน่อยน้อยใจพูดครับ
สนีบ่สดิงเสียงพี่น้องมหาสารคามครับ
ครับ ครับขอเสียงหน่อยครับ
บ่ปันไหนบ่ปันไหนบ่ปันสดิงปันไหน
บ่มีเลขกันทุกเงียบเลยครับ
พี่น้องร้อยเอ็ดครับ
ขอละเอียดครับ อ่านละเอียดครับละเอียดชนะนะครับครับผมครับผมครับ
นี่เราร้อย เมืองร้อยเอ็ดเป็นเมือง สดิสดิง
ครับพ่อแม่ตาใหญ่เป็นทุ่นข้าเจ้าเป็นเมืองมามามวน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 
เมืองมักมวนเมืองมักมวนนะครับผมผมเอาเล่น
ครับ
เอาขอต้อนรับคุณยายไฮโซจากอำเภอแกดำนะครับตอนนี้มาฮอดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทีมงานจากอำเภอแกดำนะครับ
ครับก็สำหรับตัวของผมก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่นี่นะครับผู้ป้าที่นี่นะครับมีดีเจไลคนที่มาพบกับพี่น้องมานี่นะครับขอกราบขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสู้ๆท่านดีเจกัมปนาทนะครับ
ต่อไปนะครับพี่น้องจะได้ชมนะครับนี่คือลำวงย้อนยุคจากช่อชวนชมนะครับจากพี่น้องทางโนนศึกษาตำบลพักแวนอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยการนำมาของท่านท่านพ่อผู้ใหญ่ประดิษฐ์อาจอำนวยพี่น้องครับสวดๆนะครับ
นะครับ ครับสวัสดีพี่น้องแดนน้ำถิ่นป่าก็คือเบาไทย <laughs> เอาพี่น้องแดนน้ำถิ่นป่า เอาพี่น้องหลายๆจังหวัดมื้อนี้นะครับมาพอกันหลายๆหม่องหลายๆความคิดนะครับหลายๆลีลาหลายๆจังหวะ นะครับแลกเปลี่ยนกันในการ ที่เขามาพบปะสังสรรค์กันจะซีเรียสได้พี่น้อง <laughs> นะครับเอ้ารอบต่อไปไหว้ครูนะครับ
ฮัลโหลครับพี่น้องครับหลังจากลำวงช่อชวนชมแล้วพี่น้องสิริพ่อกับสนานนนท์พลเยี่ยมนะครับพี่น้องครับ นนท์พลเยี่ยมอาสยามนะครับ นักร้องจิตอาสา ครับผมขอบคุณพี่น้องทางให้คุณใหญ่ไฮโซนะครับท่านประธานใหญ่ของเรานะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับพี่น้องผู้ฟังทางบ้านนะครับผู้เบิ่งทางอินเทอร์เน็ตนะครับพี่น้องในขณะนี้เป็นการแสดงของลำวงย้อนยุคคณะ ชอบชวนชมนะครับที่เดินทางมาจากทางด้านจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านโนนศึกษาตำบลพักแบนอำเภอหนองหานนะครับ โดยการนำมาของทางด้านท่านพ่อผู้ใหญ่ประดิษฐ์อาจอำนวยนะครับ ล้วนแล้วแต่มีนางรำสาวสวย พี่น้องผู้มาแล้วนะครับพอท่านได้กินข้าวกินน้ำกับทางด้านทิศเหนือของกระทะของสถานห้างเฮานะครับเฮามีอาหารไว้กับพี่น้อง นะครับ รถของท่านปลัดนะครับรถท่านปลัดประมุขประมุขเพียงเพียงคำนะครับขวางรถพระนะครับพระที่เฝ้าไปทางอื่นมา ท่านปลัดยิ่งใส่เอารถออกแค่เข้าเลยพระที่เฝ้าไปทางอื่น สุดสีเหลืองนั่นเป็นนางเอกนะครับพี่น้องสุดสีดำนั่นเป็นหัวหน้านะครับ หัวหน้าก็ฟ้อนงาม มีแต่ผู้งามๆนะพี่น้องลูกหลานของเฮานะครับ เป็นการรำวงประยุกต์นะครับ
แยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดกันนะ ลองอยากฟ้าห้องหวนหวนเขียดหมอเหยียบขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมูยาตีนกับแย่ถูกฝนแลเขียวตะการควายไทยเส้นจากงานขึ้นยาก่อนตามขนานแกงพ่อพุงโพ ตื่นเช้าดูรีบออกมา เล่งลุดไปหุ่นนาเรียบน้ำฟ้าเปล่าน้ำฝน การบ้านพอเท่าอาชีพเก่าแต่น้ำดน เอาหน้า มาฝนเฮ็ดนา ไร บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้เศร้า นวลเอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้
พี่น้องครับขณะนี้นะครับท่านด้านพันตำรวจโทพรชัยคุณาเมืองนะครับ พร้อมด้วยทีมงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับ สถานีตำรวจภูธรท่าตูมเดินทางมาหอดของเฮานะครับ มาเมืองแง่งพี่น้อง
หวนเอ้ยหวนเสียงตก
นะครับขอเชิญท่านข้างหน้าเลยนะครับท่านพรชัยคุณาเมืองนะครับ
ตาตกอกเนี่ยกัน
ท่านนายก
เนาผักเม็ดผักกระเรา ผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินแห่งแล้งแห่งแผ่นดินห้วยบนน้องแห่ง